นี้ เล่นเกือบดีแล้ว นะครับ เสียดายไม่ได้ประตูที่2ไม่ได้ประตูที่3หลายกรณีเลยตอนเริ่ม5นาทีแรกเนี่ยไปมารุมมาตุ้มกันอยู่หน้าประตู บอกแล้วประธานตังเยอะไม่ต้องกลัวกูเสียตังค์ ถ้าไอ้2มารุมมาตุ้มนั่นเข้าป่านนี้นั่น 3-0 อีก 150,000แล้ว นะครับแต่ว่าวันนี้ถามว่าเราเล่นได้ดีกว่านี้ไหม เราต้องเล่นดีกว่านี้อาทิตย์หน้าเราไปเตะที่ปตท.เตือนไว้ก่อนนะครับสนามปตท.ยาวกว่าปกติ ยาวกว่าปกตินะครับการเก็บแรงไว้ให้ดีกลับมาจากปตท.เราเจอสงขลาที่บ้าน แต่ละเกมแต่ละเกมนั้นเนี่ยอย่าประมาทว่าเราชนะมา2เกม3เกมนะครับ ดูอย่างกระบี่เป็นต้น ชนะมา5เกมวันนี้มาแพ้ นะครับฉะนั้นจากนี้ไปเราจะต้องเก็บ3แต้มให้ได้1ลูกก็ดี2ลูกยิ่งดีใหญ่ นะครับแต่ประมาทไม่ได้หนทางสู่ที่1ของดิวิชั่น1เริ่มตั้งแต่เมื่อ3นัดที่แล้วไม่ใช่เริ่มวันนี้ นะครับเราต้องเอาให้ได้ต้องจบที่1ของดิวิชั่น1ต้องเป็นแชมป์ให้ได้ เอาเลกแรกเนี่ยแหละเลกแรกเอาให้อยู่1ใน3ถ้าเลกแรกอยู่1ใน3ได้เดี๋ยวผมมีรางวัลให้อีกจบฤดูกาลถ้ามึงไปญี่ปุ่นกันกูจะแจก pocket money มึงให้ทุกคนเลย นะครับแต่อย่างที่โค้ชโย่งบอกเล่นเล่นให้หมดไม่ต้องกลัว เรามีเพื่อนเรามีทีมเราเปลี่ยนได้ นะครับแต่เวลาเล่นอย่าขี้เกียจลุยได้ลุยเข้าไปคลาหายอยากจะให้ได้ลูกอยากจะให้ได้โกนะครับขอชมทุกคนเล่นได้ดีมากวันนี้นะครับแต่ว่าอาทิตย์หน้าเตรียมตัวให้ดีปตท.วันนี้เขาเพิ่งแพ้ขอนแก่นมา 2-0 นะครับฉะนั้นเนี่ยเตรียมลุยครับอาทิตย์หน้า เตรียมรับซองด้วยใครได้3ซองบ้างวะเนี่ย ไอ้เบนซ์เอ้ยไม่ใช่เว้ย โค้ชโย่งคนเดียวอ๋อ ไอ้ตานี่โอ้ย3ซองใครได้2ซอง โชคด้วยโอ้
โอ้เงียบเลยอ่ะ
มีซองให้เยอะครับเล่นกันให้เต็มที่แหมวันนี้ถ้าเข้าไปอีกนี่ถ้าเข้าสัก 4-0 นะวันนี้นะครึ่งล้านเลย Gentlemen, well played today, really well played, but we have to do better. Next week we play against PTT Rayong. They're a good team. They just lost 2-0 to Khon Kaen, so they're going to be really pissed for next week. Okay? And also remind you, the field at PTT Rayong is longer than our field, longer than the normal one, so be careful. Okay? And after PTT Rayong, we come back to play against Songkhla. They are very, very good. They also lost today, so they're going to want to come back. Okay? I've got a lot of envelopes to hand out to you guys. Okay? Unfortunately, you only got 1-0 today. You don't get the extra bonus. Had you won like 3-0 or 4-0, you would have collected half a million today. You could have got your car today. I mean, you got almost 270,000 today. If you won 4-0, it's going to be another 200,000. That's close to half a million. Come on, come and get it. The money's waiting. เงินรออยู่มาเอาครับ Good luck, gentlemen. Work hard. Get rest. พักเยอะครับ